วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการลบ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพของลูกโป่ง ให้นักเรียนช่วยครูนับค่ะว่ามีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีลูกโป่งทั้งหมดเจ็ดลูกนะคะ ต่อไปนักเรียนช่วยครูนับสิคะว่าเป็นลูกโป่งสีแดงกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นลูกโป่งสีแดงสี่ลูก และเป็นลูกโป่งสีฟ้ากี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม เป็นลูกโป่งสีฟ้าสามลูกนะคะ เราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ มีลูกโป่งทั้งหมดเจ็ดลูก แบ่งเป็นลูกโป่งสีแดงสี่ลูก และลูกโป่งสีฟ้าสามลูก นักเรียนสังเกตในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ จำนวนเจ็ดด้านบน หมายถึงส่วนรวม จำนวนสี่และสามหมายถึงส่วนย่อย เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับ สาม ตัวอย่างที่สอง เจ็ด ลบ สาม เท่ากับ สี่ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ สามารถเขียนได้สองแบบตามตัวอย่างที่ครูได้บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ นักเรียนเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดของวันนี้กันเลยค่ะ หน้า แปดสิบสอง แบบฝึกหัด สามจุดห้า ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูกันก่อนนะคะ รูปภาพเป็นรูปของโดนัทค่ะ เป็นโดนัทช็อกโกแลตและโดนัทรสนมนะคะ เดี๋ยวเราไปนับโดนัทกันค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีโดนัททั้งหมดห้าชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนรวมของข้อนี้คือ ห้า ส่วนย่อยนะคะ คือ สาม และ สอง ค่ะ สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ว่า ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง และ ห้า ลบ สอง เท่ากับ สาม ข้อต่อไปนะคะ เป็นรูปของกังหันลม เดี๋ยวเรามานับกันค่ะว่ามีกังหันลมทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีกังหันลมทั้งหมด เก้า อัน เพราะฉะนั้นส่วนรวมคือ เก้า ค่ะ ต่อไปเราจะมานับกังหันลมสีแดงกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกังหันลมสีแดง ห้า อัน ส่วนย่อยคือ ห้า นะคะ ต่อไปไปนับกังหันลมสีฟ้ากันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กังหันลมสีฟ้าคือ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนย่อยคือ สี่ ให้นักเรียนเขียนเลขสี่อาราบิกลงไปได้เลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ เก้า ลบ ห้า เท่ากับจำนวนใด ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่ามีจำนวนใดที่หายไป เก้า มีแล้ว ห้า มีแล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนที่นักเรียนต้องเติมลงไปคือ สี่ นะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขสี่อาราบิกลงไปได้เลยค่ะ เก้า ลบจำนวนใดเท่ากับ ห้า ข้อนี้ก็ให้นักเรียนสังเกตเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเลขใดที่หายไป เก้า มีแล้ว ห้า มีแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่นักเรียนต้องเติมคือเลขสี่นะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขสี่ลงไปเลยค่ะ ข้อที่สอง และข้อที่สาม ให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน สู้ๆค่ะนักเรียน หน้า แปดสิบสาม ข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูกันก่อนนะคะ ส่วนรวมคือ แปด ส่วนย่อยคือ ห้า และ สาม ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ แปด ลบ ห้า เท่ากับ สาม ข้อต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือ สี่ ส่วนย่อยคือ หนึ่ง และ สาม ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ สี่ ลบ หนึ่ง เท่ากับจำนวนใด วิธีการคือให้นักเรียนสังเกตค่ะ ว่าจำนวนใดที่หายไป สี่ มีแล้วนะคะ หนึ่ง ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปคือ สาม นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลขสามลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลย ข้อต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือ ห้า ส่วนย่อยคือ สอง และ สาม ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ห้า ลบ สาม เท่ากับจำนวนใด ห้า มีแล้วนะคะ สาม ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนที่นักเรียนต้องเติมคือ สอง ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลขสองอาราบิกลงไปเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือ เจ็ด ส่วนย่อยคือ หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาหาส่วนย่อยที่หายไปนะคะ วิธีการคือให้นักเรียนเอาหนึ่งไว้ในใจ จากนั้นนับต่อไปจนถึงเจ็ดค่ะ มาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเห็นได้ว่าจำนวนขีดที่ครูขีดไว้มีอยู่ หก ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนย่อยที่หายไปคือ หก ให้นักเรียนเขียนเลขหกลงไปเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ เจ็ด ลบหนึ่งเท่ากับหกให้นักเรียนเขียนเลขหกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือแปดส่วนย่อยคือสี่เดี๋ยวเรามาหาส่วนย่อยที่หายไปกันค่ะ วิธีการคือให้นักเรียนเอาสี่ไว้ในใจ จากนั้นนับต่อไปจนถึงแปดนะคะสี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด จะเห็นได้ว่ามีขีดทั้งหมดสี่ขีด เพราะฉะนั้นส่วนย่อยให้นักเรียนเขียนเลขสี่ลงไปเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบแปดลบสี่เท่ากับสี่ให้นักเรียนเขียนเลขสี่ลงไปได้เลย ข้อต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือสามส่วนย่อยคือสองเดี๋ยวเรามาหาส่วนย่อยที่หายไปกันค่ะ เอาสองไว้ในใจแล้วนับไปถึงสาม สองแล้วสามจะเห็นได้ว่ามีขีดเพียงแค่หนึ่งขีดนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนเลขหนึ่งลงไปในส่วนย่อยเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบสามลบสองเท่ากับหนึ่งให้นักเรียนเขียนเลขหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ข้อต่อไปให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจได้เลย พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ